So for those who may have heard of Songkhla as one of the main city in the southern part of Thailand that gathered like the borders between the borders of Malaysia and Singapore. However, you might have never been there before. So please join me in visiting Songkhla province with this video presentation. Please enjoy. ขอเชิญรับชมค่ะ
สงขลาไมซ์ซิตี้เราพร้อมและยินดีในการต้อนรับนักเดินทางจากทั่วทุกแห่ง
สงขลาเมืองไมซ์ซิตี้ของเรามีศูนย์ประชุมนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
เรามีห้องพักกว่า สองหมื่น ห้องกระจายตัวทั่วจังหวัดสงขลา
เรามีประสบการณ์และความพร้อมในการจัดงานไมซ์
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ สงขลาตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดี
สามารถตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชั่นไม่ว่าจะนั่งกระเช้าไฟฟ้าสัมผัสธรรมชาติใจกลางเมือง
เรายังมีกิจกรรมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณคดี
จะหลงรักมนต์เสน่ห์ของอาหารของเมืองสงขลา
สามารถรองรับการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ด้วยมาตรฐานระดับโลก
นักท่องเที่ยวนะครับผู้มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมให้มั่นใจว่าทุกท่านจะได้รับความปลอดภัย
จังหวัดสงขลาของเรายังมีความเพียบพร้อมทางด้านการแพทย์ทางด้านบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐาน
คือมรดกของสงขลาที่กำลังก้าวสู่ฐานะมรดกโลก
มีของกินของใช้ของฝากมากมาย
อย่าลืมติดไม้ติดมือไปฝากคนที่รัก
ร่วมสัมผัสประสบการณ์ในการจัดงานไมซ์สุดพิเศษกับเรา สงขลาไมซ์ซิตี้
และขอเสียงปรบมือนะคะให้กับมนต์เสน่ห์ของสงขลาด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อยากให้ถึงเดือนสิงหาเร็วๆแล้วนะคะ So as the Vice Governor mentioned earlier that if you have seen this video presentation, you will know that Songkhla is ready to invite all of the international, regional, and even the world-class event to host their event or, well, many MICE activities in Songkhla province to help generate with the G D P of the country as well.